มาดูความก้าวหน้าของกองทุนไทยกันนะคะ กองทุนไทยกองแรกในประวัติศาสตร์ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นของสิงคโปร์แล้วนะคะ ภายใต้ความร่วมมืออาเซียน โดยได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างชาติเป็นอย่างมากด้วย ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ตอนนี้กองทุนกองแรกของไทยนะคะ One Stock อาเซียนค่ะ ก็ได้เข้าทำการซื้อขายในตลาดหุ้นสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะของกองทุนไทยในเวทีอาเซียนค่ะ ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของการขยายธุรกิจจัดการกองทุนมายังภูมิภาคอาเซียน กองทุน One Stop อาเซียนของบลจ.วันเสมือนเป็นหลักทรัพย์หนึ่งตัวในตลาดหุ้นสิงคโปร์ เป็นการเพิ่มทางเลือกที่ปัจจุบันมีอยู่ค่อนข้างจำกัดสำหรับการลงทุนทางการเงินประเภท ETF ของภูมิภาคอาเซียน กองทุน One Stop อาเซียนเลือกลงทุนในหุ้น 30 บริษัทใน 6 ประเทศอาเซียน ทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม และไทย ที่มีอัตราการเติบโตของกำไรและการจ่ายเงินปันผลสูง โดยเวียดนามจ่ายปันผลสูงสุดที่ 4.3% ตามมาด้วยไทย 3.8% สิงคโปร์ 3.7% ซึ่งสูงกว่าภูมิภาคยุโรปที่ 3.5%
เราจะโชว์ให้เห็นว่าภายใต้ร่มเงาของอาเซียน CIS หรือที่เขาเรียกว่าอาเซียนพาสปอร์ตเนี่ย คนไทยก็สามารถเอากองของเราเนี่ยมา list ในต่างประเทศได้นะครับ ซึ่ง SGX หรือตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เนี่ยก็เป็นตลาดซึ่งใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
นะครับ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องเกี่ยวกับ depository receipt หรือ DR นะครับหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยเราก็ให้ความสนับสนุนมาโดยตลอดครับแล้วก็เราหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นผู้เล่นของไทยเนี่ยออกมาทำงานในต่างประเทศนะครับขายทั้งหุ้นไทยขายทั้งผลิตภัณฑ์ของไทยขายผลิตภัณฑ์ของอาเซียนของ CIMB เนี่ยมากขึ้นครับ
ปัจจุบันยังมีเงินลงทุนต่างชาติไหลเข้าตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียรวมถึงอาเซียน เนื่องจากเศรษฐกิจภูมิภาคอาเซียนมีทิศทางที่ดีขึ้น เติบโต 4-5% ต่อปี ทั้งจากมาตรการกระตุ้นของแต่ละประเทศ นโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเศรษฐกิจอาเซียนจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะสามารถเพิ่มความน่าสนใจเข้าลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเข้าสู่ตลาดหุ้นในภูมิภาคนี้ วันเพ็ญ เขตอุดมคีรี สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ